ไมกี้ทำอะไร ไหนดูสิหนาวไหม หนาวหรือเปล่าครับ โอ้ยลม ลมแบบ หนาวไหม
ทำอีกแล้ว
มันอันตรายหนูเล่นแบบนี้เนี่ยมันแหลม ไม่เล่น แล้วมาดูมิกกี้ นี่แม่ถ่ายอยู่เนี่ยเห็นไหมแม่ถ่าย แล้วจะมาปิดทำไม ดูน้องเต้น ดูน้องเต้นไปเต้นกับน้อง โอ้หนาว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  เห็นตูด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนาวแม่
อืม โอ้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  โอ้ยหนาว ลมพัดแรงมาก ดึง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  ดึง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  อืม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  อืม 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 ห้ามเล่นไม้มิเมสซี่ เมสซี่วาง น้องเต้น ไปเต้นกับน้องไหมไปเต้นกับน้องไป อ้าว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  อ้าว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  โอ้ยลมหนาว เฮ้ยลมพัด ลมพัดแรงมาก กลับบ้านไหม ลมมากลมแรงมาก เป็นซอมบี้เหรอ ตึง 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 สวัสดีครับ มิกกี้สวัสดีครับ มิกกี้ มิกกี้ เมสซี่สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ตึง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  ตึง ตึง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  ตึง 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 ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงรองเท้ารองเท้าหลุด ตึง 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 เหนื่อยยัง เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยังครับ ตึง ต่อยต่อยมวยสิต่อยมวยสิตึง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  ตึง ตึง ตึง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  ตึง ท้องฟ้า ไม่กลัวทันใด ตึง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  มามาพี่ พาน้องกลับมา
แม่หนูแหละ
มาเล่นนี่ มาเล่นนี่
อยู่ใกล้ๆคนไม่ได้
กลับมากลับมา เฮ้ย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 มา ไอ้ไก่ควายแล้ว มาแม่แม่แม่ไอ้อะ ขี้ไม่ขี้ไม่ขี้ กลับบ้านกลับบ้านควาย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 
เออเออ
แม่บอกว่าอย่าเล่นไม้ เดี๋ยวมันจะเสียบไส้ขาด ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ
โอ้ยผีเสื้อ
สวยจัง
ไหน นี่ไงผีเสื้อ
สวยจัง
เอ้หนูผีเสื้อนะนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอามา เอ้า แล้วไป ทำไมเนี่ย
มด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 
อุ้ย อ้า
ไหวหมด
อุ้ยมา มา
เฮ้ย
มา
เฮ้ย เฮ้ยไปจับมันเฮ้ยจะไปฆ่ามันเหรอ บาปนะ เฮ้ยน้ำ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 มีน้ำมีน้ำมีน้ำ เฮ้ย น้ำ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 
มา หนูไม่ทำมา
เฮ้ยอย่าไปทำมัน จะไปทำมันทำไม
หนูปีเสื้อหนูไม่มา โอ้ย หนูไม่ปีเสื้อ หนูไม่มา ปีเสื้อ
ไหนดอกอะไรนะ ดอกอะไร สวยไหม
สวย
ใส่หูสิ สวย ว้าว สวยจัง
เฮ้ยมันโดนหนอน โอ้ยอย่า มามา
ใส่หูน้อง
แม่
อุ้ยเยอะจังดอกอะไรนี่
โอ้มา
นี่นี่นี่เยอะจัง ไอ้ดูดิดอกอะไรเหม็นหอมไหม สวยสวย เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปเอาไป
อืม
อุ้ยดูไหน
อันนี้
โอ้โห แถม
สวยไหมสวยไหม
โอ้ย มาเอาไปนี่แหละ เฮ้ยพูดแล้ว มันไม่ได้ตกนะ เฮ้ยนอน
ตัวใหญ่ไหม
มันตัวใหญ่นอนผีเสื้อ
อืม
นอนผีเสื้อนะ
กลัวไหม
กลัว
มาดูมาดู
ไหนนอนผีเสื้อ
ไหนน้องให้น้องน้องพาดู
ไหนนอนผีเสื้อ ไหนนอน นอนอยู่ไหน
มันตกมันกินแถวนี้แหละ
เจอแล้ว
นี่นี่นี่เต็มไปหมดเลย มันกินต้นเนี่ย
เป็นต้นไม้
อืม อันนี้อะไรมิกกี้มิกกี้อันนี้เรียกอะไรมิกกี้ มิกกี้เมสซี่อันนี้เรียกอะไร
ข้าว
มิกกี้รู้ไหมอะ
ไม่ไหนไม่ไหน อืม โอ้ อืม ไปเร็ว
อย่าไปอย่าไป
วะ โอ้